นะคะเราอยู่ที่บ้านพี่ไก่แล้วพี่ไก่คือเปิดบ้านใหญ่มาก ตอนแรกนะคะดูซุป มัดหัวใจยัยซุปตาร์ EP แรกพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ก็คือนักแสดงคนต่างๆ ก็คือมารอแล้ว ทุกคนตื่นเต้นกันไหมถ้าทุกคนตื่นเต้นกดไลค์กดแชร์หน่อย กดหัวใจรัวๆมาหน่อยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับพี่เจนนี่กับพี่กาบแล้วก็พี่โก้นะคะ แล้วก็พี่วายโยด้วยนะคะแล้วก็พี่นักแสดงนะคะ สวัสดีนายนะคะ เดี๋ยวให้พี่เจนนี่ถือหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
EP แรกเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
ครับผม ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
จะได้มาดูแล้วอ่ะ
ใช
ใช่
เราก็อยากเห็นพวกเราเองเนาะ
่
<laughs> ในทีวีครับ
อืม <laughs>
วันนี้ก็คือมีฉากฟินแน่ๆใช่ไหมคะ
ใช
โอ้มีครับ
ฟินตั้งแต่ EP แรกเลย
่ค่ะ
ถูกต้องครับผมใช่เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับผม
ใช่ไหมคะ
EP แรก
พลาดไม่ได้จริงๆกระพริบตาไม่ได้เลย
ใช่
เดี๋ยวจะพลาด
ครับผม
นะคะ แล้วเดี๋ยวทักทายแฟนๆ CH3 Thailand หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ อีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ เราจะได้เจอกันในจอนะคะ
ครับผม
จะได้รู้จักคุณกัตแล้วก็คุณวาทั้งคู่นะคะ แถมยังเป็นฉากไฮไลท์ของละครเรื่องนี้ด้วย
อืมใช่ครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับสักตอนเดียวนะครับผมไม่ใช่ไม่พลาดตอนนี้ตอนอื่นพลาดนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะ
ห้ามพลาดสักตอนเลยนะครับผม
สักตอนเดียวนี่คือ เราฉายยาวๆเลยใช่ไหมคะพี่
โอ้โห ยาวมากค่ะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟินไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะได้ไม่เบื่อเราห้ามเบื่อนะคะ
ใช่ครับ
ฝากแฮชแท็กหน่อยค่ะวันนี้เป็นแฮชแท็กอะไรคะ
วันนี้แฮชแท็กใช่ไหม
มัดหัวใจยัยซุปตาร์ EP 1
มัดอ๋อ โอเค
โอเค
วันนี้นะคะแฮชแท็กเป็นมัดหัวใจยัยซุปตาร์ EP 1 ค่ะ
ครับผมก็มัดหัวใจภาษาไทยนะครับผม EP แล้วก็เลขหนึ่งครับผม
ค่ะ
คุณกราฟค่ะคุณกราฟคุณมีแฟนต่างประเทศต่างชาติ
ครับผม
รออยู่มาก
Hello guys, hello guys, hello
ฟัง
Hi
everyone, yep,
แล้วก็แบบว่า
see you tonight
ตอนนี้ก็คือมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากว่าแบบเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนเลย
เฮ้ยของแล้วของบ้านเขา ไม่ออนเนี่ย
อะไรนะคะ
เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนเลยมีคนคอมเมน้ต์มาในโซ
โอ
อ๋อ
เชียล
ขอบคุณมากครับ
ใช
ข่อบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อยากดูแลอยากดูแลติดตามเปิดทีวีรอแล้วนะมีคนมา
นี่เปิดทีวีรอแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ
<laughs> ตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะ
ใช่ ครับ
วันนี้ก็คือทุกคนมารวมตัวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้ทุกคนก็ตั้งใจมารวมตัวกันเพื่อที่จะดู
ใช่ครับ
EP แรกเหมือนกับทุกๆคนนะคะ
อืม ก็เดี๋ยวนอกจากพวกเราทั้งห้าคนหกคน
เดี๋ยวจะมีตามมาอีก
ห้าคน
เดี๋ยวจะมีตามมาอีก
ห้าคน ห้าคนที่นั่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีตามมาอีกครับผมใช่ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีตามมาอีกค่ะ
มาเยอะเลยต้องอีก
จะมี ครับพี่เป๊กพี่ใบเฟิร์น
อย่างพี่โก้บ้างค่ะพี่โก้ EP
อ่า
อะไรนะ
แรกเป็นไงคะ
ประเดิมเลยนะคะ EP แรกค่ะ
เอ๊ะพี่โก้ก็มา พี่โก้ก็
EP 1นี่เดี๋ยวก่อนนะ
EP 1 และ
อย่าลืม
EP สุดท้าย
ฉันน่ะทำให้เธอสองคนได้เจอกันนะจ๊ะ
EP หรือ EP
พี่ไก่บอกว่าปลื้มอยู่นะไม่ใช่ EP นะฮะเป
ค่ะ EP แร็ก
นปักโก้นะคะ EP 1ทำไมถึงพี่ไก่ถึงเรียกมาเป็นปักโก้คะ
โอ้เพราะว่าก็ประเสริฐเลิศจะต้องจัดงานอย่างนี้ค่ะเพราะเป็นตัวเองมากที่สุด
ใช่ ใช่ค่ะงานยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะฉากเฉิกลงทุนสุดฤทธิ์เลยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณวาเนี่ยนะฮะปัญหาชีวิตและจนไปเจอคุณเขาเนี่ย คุณกัตนะฮะแล้วมันจะแบบว่ามาฟินหรือจิ้นจิกหมอนยังไงเนี่ยต้องดูเพราะอะไรรู้ไหม ทั้งคู่เล่นได้แบบอินมากหน้าเนี่ยดูสิหน้ามนหยดย้อยใครที่ดูในละครเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าต้องแบบติดอะเอาเป็นว่า EP แรกแตกบอกเลย
แตกเลย
แตกเลยเจอป้าโก้ปุ๊บสาวแตกเลยแตกเลย แตก EP แรกแล้วก็ความสนุกสนานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไปทีละ EP
ใช
เนาะ
่
แต่ความเด่นก็คือนี่นะเห็นละครอ่ะออนทุกวันเลยอ่ะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คือแบบไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้อยู่ในวงการมาร่วม100
จริง
ปี
จริงฮะอยู่100 ปีแล้วเหรอพี่โก้
30 ปีคือเราจะเห็นแค่แบบ 2-3 วันทีแล้วก็อดใจรออันนี้คือแบบ
ใช่ นี่ไม่ต้องอดใจรอเลย
5 วันอัด ยาวเลยนะ
เราได้ฟินกันทุกวันเลยค่ะ
เป็นกำลังใจด้วยอย่าลืมนะแฮชแท็กกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามละครเรื่องนี้ให้ดีนะครับมัดหัวใจยัยซุปตาร์ฝากป้าโก้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้โยบ้างโยบ้างโยบ้าง
ครับผม
เราเล่นเป็นใครคะคุณ
เป็นธีรดลครับ
ธีรดลนี่คือออกมา EP แรกเลยหรือเปล่า
มีนิดนึงครับเฮ้ยมีนิดนึงนิดนึงยังไงก็ฝากติดตามกันต่อนะครับ
ครับ
สนุกครับ EP แรก
แล้วคุณเป็นอะไรกับพระนางเขา
อันนี้เป็นตัวเสริมเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
เป็นตัวเสริม ตัวยุ่งเหยิง
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนสนิทครับ
มีตัวยุ่งเหยิง
เป็นเพื่อนครับ
เพื่อนสนิทกัน
แล้วโยมี love scene กับเขาไหม
มี
อุ้ย
<laughs> พี่อันนี่ตอบแทนแล้ว
ต้องรอดูเลยใช่ไหม
นี่ไง
ใช่
แล้วซิงกับคุณวา
love scene บู
มีบูด้วยเหรอ
มีบู love scene
มีบูด้วยเหรอมีทุกรสเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเป็นแฟนมีอะไรมาบอกกับเราบ้างไหมนะ อ่ะทุกคนมีแฟนเวียดนามมีแฟนมาเลมีแฟนอิน้โดมี
โอ
สวย
ย
แฟน
ซินเจ้า
เรา จะได้ดูไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็คือรออยู่นะคะ
ซินเจ้า
ดอกทานตะวันของกัฟมาเยอะมากเลย
สวัสดีครับ
อ่า
ช่วงสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการละครนะที่แบบน้องกัฟมาเล่นเรื่องนี้ด้วย
ใช่
เนาะเอาให้โลกแตกเลยนะคะทุกคน
โลกแตก
ไก่ยังไม่ได้เลยพูดเลยนะคะพี่ไก่
ข
พี่ไก่
พี่ไก่พูดหน่อยค่ะตื่นเต้นไหมคะที่แรกวันนี้
า พี่ไก่ตื่นเต้นมากพี่ไก่ทำละครมาเป็นหลายสิบเป็นเยอะๆเรื่องแล้วค่ะแต่
แล้วไม่เคยเปิดบ้านตรงนี้เลย
ไม่ <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นกับละครเรื่องนี้มาก
นี่เรามาดูที่ห้องพี่ไก่หน้าห้องนอนพี่ไก่เลยนะคะคิดดูสิว่าพี่ไก่ตื่นเต้นขนาดไหน
เจนบอกว่าพี่ไก่ เจนจะมาดูที่บ้านโอ้ยเอาเหรอเอาตื่นเต้น
นี่พี่ไก่ก็เปิดเพื่อเจนนี่เลยเหรอ
ใช่
ใช่เจนนี่เป็นคนเริ่มต้น
พี่ไก่ วรายุทธไม่เคยเปิดละคร
เป็นคนเริ่มต้น
เปิดเพื่อเจนนี่หรือเปิดเพื่อกัฟ
อ้าวเออจริงด้วย
<laughs> แหมต้องบอกกันได้เหรออย่างเงี้ย
นี่เล่นมาตลอดชีวิตก็ไม่เคยมาเปิดอย่างนี้นะ
เนอะ จริง ยังไม่เคยมาบ้านพี่ไก่วรายุทธเลยนะคะอยู่วงการมาเนี่ย
เออ วันนี้
20 กว่าปีเนี่ยวันนี้ได้มาบ้านพี่
เนี่ย
แล้ว
ไก่
ดีใจมากเลย
เรื่องอื่นที่เล่นไม่ได้มาไหม
ไม่เคยได้มาเลยไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงนี้
วันนี้เปิดบ้านแล้วมีเปิดเมนูเด็ดด้วยไหมคะ
โอ
โอ้ยอร่อย
โอ้ย
้
มาก
เยียบเลยอ่ะแกะ
อะไรอร่อยที่สุดพี่เจนี่
เจนกินส้มตำค่ะแล้วก็พี่ไก่เนี่ยย่างแกะเองตั้งแต่เปิดละครมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นพี่ไก่ทำอาหารวันนี้แกอารมณ์ดีมีความสุข happy มากใส่เรตติ้งจะดี
เออ ใช่ โอ้ย ใช่ จริงๆนะ
สาธุ
เอ
ใช่
ขอให้ทุกคนช่วย
อสาธุเลยนะ
ไหม
กันดูนะครับช่วยกันดูพร้อม
ค่ะ
คน
เรา
ใช่ครับ
ทั่วโลกช่วยผลักดัน
นะฮะอยากให้ทุกคนดูพร้อมเรานะครับเราจะได้มีกำลังใจจะทำอะไรให้สนุกสนุกต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ต้องครับ
แล้วมีแฟนๆไหมคะ ทุกคน
มีไหมคะ
รอดูแฟนๆก็คือรอดูกันเป็น
ครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ทุกคนก็คงตื่น เต้นเหมือนเราเนาะ
เปิดค้างไว้เลยค่ะ
คือตอนนี้คือมี 392 คนดูเราอยู่นะ
ว้าวสวัสดีครับ
โอ้
โอ้แวบเดียว
จาก Facebook นะคะ
ดีค่ะกด แชร์ค่ะ
Love Gulf from Indo นะคะ
นะ
ส่งดาวมาแล้วนะคะ35
อินโดนีเซีย
ดวงนะคะดาวมาเยอะ
ค่ะ
35ดวง
กดแชร์ค่ะกดแชร์ค่ะ
ครับผม
เปิดช่อง 3รอดูแล้วนะคะตอนกี่โมงวันนี้ สองทุ่มครึ่ง ใช่ไหม
สองทุ่มครึ่งค่ะเจอกันนะคะ
ครับผม
อีกประมาณ
สองทุ่มสิบห้า
10 นาที
ย้ำ
อีก10 นาที
เดี๋ยว
อีก 5
อีก 10 นาทีใช่ไหมแล้วย้ำออนกี่วันรวดฮะคุณ
ออน5วันรวดค่ะ
โอ้
พูดถึงอาทิตย์เลยใช่ไหม
วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
เป็นละครส่งท้ายปีนะฮะเป็นของขวัญ
ตื่นเต้นมาก
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกๆคน
มาอยู่
หืม
มาอยู่กับผมครับ
เป็นใหม่ใหม่
ค่ะขอบคุณค่ะที่พูดไปคือไม่ได้ยินเลยใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
แต่ก็ต้องบอกนะว่ามันแบบทุกคนก็รอผลงานของทั้งพี่เจนด้วยแล้วก็พี่กัฟด้วย
ใช่ ค่ะ
เนาะวันนี้ได้มาโคจรคู่กัน เป็นยังไงบ้างเอาความรู้สึกตอนนี้เลยหลังจากถ่ายจบหมดทุกอย่างตัดลองออแอร์แล้ว
ลืมไปหมดแล้วว่าบทคืออะไร
ความ ไม่เอาในบทเลยความรู้สึกเจนนี่เนี่ยที่มีต่อกัฟในเรื่องนี้ที่ทำงานร่วมกันเป็นไง
อุ้ยน้องเป็นคนน่ารักมาก
อืม
จริงๆรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย รวดเร็วมากเขาบอกว่าเวลาถ้าเรามีความสุขเนี่ยเวลาจะผ่านไปเร็วใช่ไหม
อืม ใช่
เร็วจริงๆเร็วจนรู้สึกว่าเอ๊ะปีที่แล้วยังร้องคอนเสิร์ตน้องแบบวันเกิดอยู่เลยอ่ะอ้าวนี่วนมา1
ใช่
ปีจะครบ1 ปีแล้วอ่ะคือมันเร็วจริงๆอะค่ะ
ไวมาก ใช่ครับ
อืม
อืม
แล้วพี่กัฟล่ะคะรู้สึกยังไงกับพี่เจนบ้างคะ
โอ้เหมือนเดิมเลยครับผมเป็นพี่สาวที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วคือคอยช่วยเหลือผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยยังไงก็แบบคอย support คอยอยู่ข้างๆผมตลอดก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
อย่างนั้นก็เมาส์คนที่ไม่อยู่สิคะ
เมาสิคะ
ต้นหอม
พี่ต้นหอม
เอาพี่ต้น
ไงคะ
เหรอคะ
หอม
เมาส์สิต้นหอมนี่ก็บอกว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นน่าเบื่อ ทำให้กองน่าเบื่อแล้วก็รู้แบบพอพี่ต้นหอมมาเราต้องแกล้งหลับอะไรเงี้ยเพราะแกจะแบบมีคอนเทนต์ตลอดเวลา
ทำไม ต้นหอมก่อนเรื่องอะไร อ๋อ เออเออ
แกจะส่ง TikTok มาให้เจนทุกอาทิตย์ให้ทำการบ้านว่าแบบอาทิตย์นี้เธอต้องซ้อมก่อนนะ
อ๋
โอ้
คือบทเบิร์ดเนี่ยไม่เคยอ่านนะเล่นแต่
อ เออ
TikTok
อื
ต้องโทษพี่หอมนะ
ม
ใช่คืออะไรที่เป็นงานเป็นการเนี่ยเราจะไม่ค่อยตั้งใจ
เออฮะ
อะไรที่ไม่ใช่งานการเนี่ยเราจะตั้งใจมาก
คือบทเนี่ยไม่ค่อยเตรียมเนาะ
โอ้ยบทไม่อ่านค่ะ
แต่เสื้อผ้าเตรียมมันแน่นเลยได้ข่าว
โอ้ทุกอย่างเตรียมมาเกินเกินเกินเลยค่ะ
ทุกอย่าง ของนี่มันของกิน
มีคนบอกว่ารอดูเทรน
ใช
ของกิน
ทวิตเต่อร์ EP 1ของที่เทรน1เทรนโลกเลย
แฮชแท็กอะไรนะอีกครั้งหนึ่งแฮชแท็ก
มัดหัวใจเยซุปตา
หัวใจเยสตา EP
EP
1
1ปัก
อ๋อ
มัดหัวใจยัยซุปตา
หน่อย
EP 1เอาให้เทรนด์โลกแตกเลยค่ะ
เออ
โอ้ยสาธุ
เอาให้รวดเลยนะ16 ตอน
เอาให้รวดเลยแต่ว่าคืนนี้จะเนี่ยอยู่ถึง5 ทุ่มมาเพราะง่วง
เออ
นี่เริ่มง่วงแล้ว
หลับก่อน
ต้องอยู่ได้แล้วล่ะวันนี้นะเนี่ยอะผู้ชายคนเนี่ยผู้ชายเอาผู้ชายหน่อย
ครับ
ครับครับครับ
ผู้ชายช่วยพูดนิดนึง
วันนั้นคุณนิ่งมากนะคะวันนี้
ผู้ชาย เออ
โอ้ผมเป็นผู้ฟังที่ดีครับ
นะคะ
ฟังที่ดี
<laughs> หลักๆเราพบอยู่กับกัฟไง
ใช
เข้ากับกัฟบ่อยครับ
่
แล้วรู้สึกยังไงกับ
ทำไมอยู่กับแฟนเราอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมอยู่กับแฟนเราอ่ะ
เออ
อ๋อเราเป็นเพื่อนกันครับ เรา <laughs> เป็นเพื่อนกันไง
แล้วรู้สึกยังไงคะกับละครพี่ไก่วรายุทธ
ด้วยความที่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผม ตื่นเต้นก่อนเลยตื่นเต้นมากเวลาเข้ากับ พี่เจนนี่อ่ะ
เขาแบบสั่นมากอ่ะ
เอาเมื่อกี้คุยกันว่าโยก็ตื่นเต้นคือกลัวแบบฉากแรกอ่ะ
เฮ้ย คนนี้เขาตื่นเต้นมากนะเพราะว่ายังไม่เคยเข้าเวิร์ก
จะไม่เคย
ใช
ช็อปกับเขา
ใช่
่
เลย
ครับ
แล้วเขาเข้าซีนอารมณ์กับเจนเลยเพราะฉะนั้น คือมันเหมือนกับแบบซีนแรกก็ดราม่าเลยก็คือโลกแตกไปเหมือนกัน
แตกแล้ววันนี้คือเทรนด์ทวิตเตอร์จะแตกไหมคะ
ก็ต้อง
แตก
ยืนยัน
ขอ
แตกค่ะ
ค่ะ
ให้แตกครับ
นี่เลยต้องบอกแฟนคลับ
ขอให้แตกครับ
มาแล้วมาแล้ว
สาธุครับมาแล้วครับ
ค่ะ ใครคะ
มาก็กินเลยเหรอคะ
เอ้า
เออ
จ๋อครับพี่
ใครคะเดินเข้ามาแบบบอก
พี่ใบเฟิร์นพี่
ริน
ใบเฟิร์นเขาเป็นนางเอกของเรื่องนี้ค่ะ พี่รินมาทักทายคุณผู้ชมหน่อยสิ
อ่า
พี่รินมาทักทายคุณผู้ชมหน่อยเขาไลฟ์
มา
สวัสดีครับ
ทักทายค่ะ
อ๋อ
พี่โก้สวัสดีครับ กราฟสวัสดีครับพี่เจน
เปิดหน้าเปิดตาหน่อยเร็ว
พัสกรพลบูรณ์ครับรับบทเป็นลินยาครับในเรื่อง
เออยังไงคะ เรื่องนี้
เขาจะเป็นตัวคนคอยเบรก
เป็นคนคอย
คุณวาคะคุณวาคะ
เป็นคนคอยบอกว่าคุณวาคะ
มีคนมาหาค่ะ
อนุญาตนะคะสัมภาษณ์ไปก่อนแล้วรับทานที่หลัง
คุณวาคะคุณวาคะมีคนมาหาค่ะ
คุณสาอยู่ คุณไม่ใช่บอกว่าคุณวา
เออ
ลินให้ลินนอนเป็นเพื่อนไหมแต่ลินไม่อยากนอนนะแล้วก็กัสแกอยู่คุณวาดีๆนะฉันไปแล้วอย่างนี้แค่นี้ทั้งเรื่องอะใช่ไอ้กัสแกอยู่กับคุณวาดีๆนะแล้วกัสก็สักพักหนึ่งมันก็แกฉันฝากคุณวาด้วยนะมันก็ออกไปข้างนอกตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
ตีกับใครมากที่สุดคะในเรื่องเนี่ย
เป็นลูปเป็นลูป
ไม่เคยตีกับใครเลยครับ
เออตีกับตัวเองอ่ะ
ตีกับแม่ไง
ตีกับแม่ใช่
ตีกับแม่ตีกับแม่ตีกับพี่ท็อปมาไหมอ่ะ
เออ
ไม่แน่ใจ
แม่ไม่อยู่แม่ไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
5 นาทีละครจะเริ่ม
อุ้ย
โอ
แล้ว
ความคาดหวังกับละครเรื่องนี้
้ ไม่คาดหวังอะไรเลยครับเพราะรู้ว่ามัน ไม่เพราะรู้ว่ามันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
เออ
ใช่มันรู้ว่ามันคนดูเยอะอยู่แล้วก็เลยแบบเอ๊ะไม่ต้องเห็นคาดหวังอะไรเลยใช่
เออ เออ
ใช่ฮะในระหว่างที่ดูละครเรากินข้าวไปด้วยได้ใช่ไหม
เออได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไก่บอกวันนี้
เป็นไร
ถ้าเลทไม่ขึ้น2นะเฟิร์นไม่มีสิทธิ์กินอะไรเลย
เออ
แต่ตำส้มตำเองแล้วอะไรแล้วไงไม่งั้นเดี๋ยว
เออ เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เซ็งแต่อยากให้ทุกคนดูให้สนุกครับขอบคุณมากครับ
อย่ารีบพูดให้จบแล้วไปกินสิ
ไม่คืออารมณ์คือหิวอะหิว
เฟิร์นอยู่ด้วยกันก่อน
นะคะ
โหแล้วขับรถมาอย่างไกลอ่ะ
เออ
ไม่เธออยากจะมากินข้าวเธออยากกลับเลยใช่ไหมฉันรู้
จริงเหรอบ้านพี่ไก่อยู่ไกลเหรอ เออ
ใช่แต่ว่าจะดูละครด้วยกันฮะใช่ครับพี่โก
อ่า
ดูจบหรือเปล่าดูจบหรือเปล่าดูจบหรือเปล่าดูให้จบเปล่า
อย่ามองหน้าเหมือนจับผิดเลย เดี๋ยวไปกลับไปดูที่บ้านได้ฮะ
ไม่ฉันดู
แล้วก็มีย้อนหลังด้วย GB 3 พัด
เออฉันดูว่าทำไมเขาปิดหน้าปิดตาแบบว่า
ไปเพิ่มพัสกรฮะแต่ว่ายังไม่ได้
เออเออ
กินข้าวเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อต้องเปิดใช่ไหม
เออเธอปิดตั้งนานฉันนึกว่าเอ๊ะ
มัน เหนื่อยมากเลยมาขับรถมาไกลใช่
เออสวยดูสิเปิดแล้วแบบอุ้ยสวยมาก
คอมครับพี่โก้เชื่อนะ
เออเออ
พี่โก้ไม่คุยกับคนอื่นบ้างอ่ะ
แจ้งหน่อยตอนนี้แฮชแท็กเขาเปลี่ยนค่ะคุณ
เออ
อ้าว
อ๋อ
มันยาวไป
แฮชแท็กเปลี่ยนเหรอ
ให้เป็นแฮชแท็กมัดหัวใจ EP 1 ฝาก
อ๋
มัด
อีกทีนึง
อ๋อโอ
อ
มัด
เค
ขอโทษทีค่ะ
หัวใจ
ฝากไว้ด้วยนะคะกับวันนี้นะคะแฮชแท็กนะคะมัดหัวใจ EP 1
อ่ะแล้วต่อไปเรื่อยๆด้วยฝากด้วย
แล้วมันจะเป็นมัด
อ๋อ
ใช่
หัวใจ EP
EP
2ใช่
อ๋อ
2แล้วก็ EP 3
ไม่อยากจะ
อ๋อ
spoil เลยนะคะ ดูดีๆ วันนี้มีรางวัลค่ะ
อ่า
มีรางวัลด้วยว่าจริง เดี๋ยวจะขึ้นตัววิ่งเลย
โอ้โอ้
ว้า
ว่ารางวัลคืออะไร
ว ว้าว
เอาสิ
เราจะมีรางวัลให้ทุกวัน
ตายแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยคุณพระใครคิดแผนการตลาดขึ้นมา
พี่ไก่วรายุทธแน่ๆเลย
เก่งมาก มีการแบบว่าเพื่อให้เห็นเลยว่าถ้าเกิดคุณอยู่หน้าจอคุณจะรับของรางวัลไม่รู้ของรางวัลนั้นจะมาจากทางกราฟแล้วก็เจนนี่หรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้นักแสดงของเราอีกคนนึงไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไอ้เก ใช่ ไปแล้วค่ะ
ก็เป็นว่าทั้งเรื่องเห็นบอกว่ามีนักแสดงหลากหลายมากที่แบบมาร่วมแสดงอาทิเช่นใครบ้างครับพี่เจนนี่
มีพี่ต้นหอมนะคะมีพี่เป๊กมีพี่ป๊อปถากูล
อืม อืม
มีน้องเมย์มี ช่วยนิดนึง
อ่ะช่วย
พี่ท็อปพี่ท็อปครับพี่ท็อปพี่ท็อปแล้วก
พี่ท็อปดารณีนุช
อืม็
คุณพ่อ
พี่บิ๊กครับ
พี่บิ๊ก
แล้วก
มีพี่โก้
็ อ๋อใช่แล้วก็มีแก๊งเพื่อนๆกัสพี่ฟองพี่แจ็คแล้วก็พี่นิว
เออ เออ
ใช่ครับแล้วก็ใครอีกครับ
แล้วก็
อ่ะให้กดวิกิพีเดียนะคะ search ดูค่ะแต่อย่างไรก็ดี
เยอะครับนักแสดงเยอะ
เรื่องนี้ประทับใจอะไรรู้ไหม มา ขอบคุณแฟนคลับกับทุกคนด้วยนะคะที่เอารถอาหารมาแน่นมาก
จริง จริง
มันเป็นแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้โห
ฟินอิ่มแบบอิ่มไม่ได้อิ่มแค่เฉพาะแบบทีมนักแสดงนะคะทีมแบบพี่ๆที่ทำงานทุกค้นเนี่ยได้ของกลับบ้านกันทั่วหน้าขอบคุณแฟนคลับกับทุกคนเลย่ค่ะน่ารักมากเรานอกจากได้กินที่กองยังได้เอากลับบ้านด้วย
เลิศ แฟนคลับเลิศ โอ เลิศ ใช ใช่ แฟนคลับแบบมาช่วยสนับสนุนอย่างแท้จริงนะครับก็ยังไงขอบคุณด้วยยังไงก็อย่าลืมนะแฮชแท็กเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะเป็นอะไรคะ
ใช่ มัดหัวใจ EP 1
นะมาดูอีพีหนึ่งนะอีกกี่นาทีอะ
เดี๋ยวใกล้ ละครใกล้จะออกกันมาแล้วให้ทุกคนเตรียมตัวหน่อย
2 นาที
ไม่ได้เตรียมตัวนี่คือจะไปหยิบแว่น เพราะมันไกลมองไม่เห็น
อีก7 นาที
ใช่
อีก7 นาทีนะคะละครกำลังจะมาแล้วค่ะ
อีก 7นาที ดังนั้นอยู่กับพี่กัฟก่อนทุกคนอยากฟังเสียงพี่กัฟพี่กัฟพูดไป7นาทีค่ะ
สวัสดีครับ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 
ร้องเพลงร้องเพลงพี่กัฟร้องเพลง
มาลองนะครับ
เรื่องนี้มีร้องเพลงด้วยไหม
เป็นแค่คนเติมแต่งความหมายในแสงไฟได้ส่องเชื้อชายที่เธอ
อ้าว
และยังเป็นอย่างนั้นเสมอ
ก็ได้แต่
ทำได้เพียงแค่เก็บมันไว้ทั้งที่ในใจมันคลั่งไคล้แค่เธอ
อ๋อ
ก็เธอทำให้ฉันมันเผลอ
ก็ได้แต่เขียนลงไปที่คิ้วเธอปากแก้ม
อ่า เอ้ยลองได้ด้วย
ปากแก้มเธอ
ไปกลายเป็น
ไปเธอ
ไปเขียนลงตรง
ไปเขียนลงตรงที่หัวใจเป็นคำว่ารักไง
นี่โอ้โหสุดยอด
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าเขียนลงตรงหัวใจนะครับผมก็ประกอบละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตานี่แหละครับผม
มีแฟน
นี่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 อ๋อนี่ตัวอย่างครับตัวอย่าง
ทำเหมือนไม่เคยเล่นละครเนาะ
อันนี้คือลุ้นนะ ลุ้นไปด้วยนะ
เหมือนไม่เคยดูละครมาก่อนนะ
เหมือนเพิ่งเข้าวงการแล้วแบบเป็นละครเรื่องแรกของชีวิตอะไรเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นมากอ่ะ แบบตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริงๆค่ะ
ใช่แต่ตื่นเต้นจริงๆครับ
มีแฟนๆถามมาว่าถ้าไม่ได้เล่นเป็นตัวเองในละครอยากเล่นเป็นใครสามคนนี้
อยากเล่นเป็นใครเหรอลองสลับตัวกันบ้างไหม เจนเล่นเป็นกัจจัง
ผมเป็นรัชชานนท์ได้ไหมครับ
เออเจนว่าได้นะ
ครับ
เจ้าชู้เหรอ
ผมอยากเล่นไม่ลายครับพี่
เขาเป็นแบบร้ายไง แล้วเล่นเป็น
เยี่ยมเยี่ยมม้าหายที่พี่ไก่เคยพูด เป็นเยี่ยมม้าหายครับผม
ยิ่งกว่าร้ายอีกอ่ะ
ใช่อันนี้ confirm แล้วครับผมว่าพี่ป๊อปสุดมากครับผม
จริง
โจหลังมีคนมีแฟนละครเขาถามมาว่าแบบถ้าไม่ได้เล่นเป็นตัวเองในเรื่องนี้อยากเล่นเป็นใครในตัวละครนั้น
อ้าวก็ต้องเล่นเป็นคุณวาสิคะ
เฮ้ยใช่เขาอยาก
ได้คู่กับพระเอกอะค่ะ
จริง
แค่เรารู้สึกว่าได้อยู่ ในผลงานของน้องกลัฟเนี่ย กับพี่เจนเราก็ได้อานิสงส์เข้าไปด้วย นะคะแฟนคลับ
พี่โก้มากี่ตอนพี่โก้บอก
<laughs> อย่าเพิ่งไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนไม่ลุ้น <laughs> แต่ต้องบอกว่าได้อานิสงส์น้องๆนี่แหละนะคะฝากคนทั้งหมดพันล้านตามพี่สัก 0.01% ก็ยังดีนะคะฝากด้วยนะคะ
0.01
IG ก็ Cory Secret ค่ะ
นี่
TikTok ก็ Cory Secret นะคะ
นี่
ของพี่โยเป็นไงครับ
น้องโยด้วยน้องโ
อ่ะ
โอ้ยผมก็อยากเป็นราชานนท์นะครับ
ย
ราชานนท์
เออ
ราชานนท์บทเขาน่าเล่น
ชอบอ่ะชอบอ่ะ เออบทเขาน่าเล่นอ่ะเออเขาเหี้ยมเขาเหี้ยม
ใช่
<laughs> เหี้ยมเกรียมเหี้ยมยังไงต้องถาม
เอ๊ะ
พี่เจน
เป็นไลฟ์เรื่องแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่า
เพราะพี่สัมภาษณ์เขาอะ
แบบเต็มตัวครับ
มันดูเหมือนมากเลยอ่ะ
เขาไลฟ์มานานแล้วไง
ดูเหมือนลายมันดูเหมือนอยู่ในสายเลือดป๊อป
อ๋อ
คือเขาเวลาเขาเล่นนะเขาใช้เท้าบีบแต่นะไม่ใช่มือบีบแต่นะ
ใช่
อ๋อแปลว่า
สุดมาก
จนทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเอ๊ะป๊อปมันคือป๊อปเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คำตอบคือ
ป๊อปบอกเปล่าพี่ผมเป็นคนแบบดีการแสดงผมเป็นคนน่ารักไม่จริงเหรอป๊อปพี่กลัวป๊อป
อ๋อ ดังนั้นวันนี้ป๊อปยังไม่มาเนาะป๊อปทำ
ใช่
ใช่ครับ
อะไรอีกเล่าสิเล่าเรื่องป๊อป
โอ้โหก็
ในกองก่อนเรื่องอะไรบ้าง
เวลา ไม่เวลาเขาเล่นเนี่ย เราทุกคนมัวแต่อึ้งเขาอะเพราะว่าที่เราเล่นไปมันเบาไป เวลาเจนเข้ากับเฟิร์นอะ
เออ
คือเราเล่นไปก่อนไงว่าแบบเอ้ยเนี่ยคุณรัชชานนท์มาแล้วคุณว่าแบบเดี๋ยวเราจะต้องไปแบบว่าเหมือนแจ้งตำรวจหรืออะไรเงี้ยแต่เราเล่นเบาไว้ไง
เออ เออ
เพราะว่าเราไม่คิดว่าป๊อปอะจะร้ายเบอร์เนี้ยใหญ่แบบเบอร์นี้อะ
มาใหญ่ อาทิเช่นพอป๊อปเข้ามาพูดเล่น
ก็ คนหนึ่งเขาแบบแค่ให้เปิดประตูเขาก็บีบแต่เปิดเปิดเปิดประตูเปิดประตูนี่แบบใช้เท้าบีบแบบเปิดประตูเปิดประตูคือแบบเล่นร้ายเบอร์เนี้ย
เท้าบีบแต่ ใช่ครับ
อีกสักพักนึงละครจะมาแล้ว
อีกกี่นาที
โยนเข้าไปเลยดีกว่าให้ทุก
อ้าวเหรอคะ
อ่ะโยนไมค์เข้าไปเลย
คนไปเตรียมปูเสื่อรอไม่ใช่ไม่โยนมาหาหนูนะปูเสือรอดูได้เลย
อ่ะ
ปูเสือรอเลยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะมัดหัวใจ EP1 ค่ะแฮชแท็กนะคะ
ไปดูเลยค่ะ
อ๋อสีสันบันเทิง
เอายังเหรอคะ
เอาเสียงบันเทิงโอเค
อ๋อเต็มตัว รถ
เดี๋ยวไปดูละครกันวันนี้นะ สองทุ่มครึ่งนะคะ ใกล้มาแล้วปูเสือรอดูได้เลยไปดูพี่ก้าพี่เจนนี่พี่โก้นะคะ แล้วก็โยได้ในละครมัดหัวใจยัยซุปตา EP 1นะคะ ไปเจอกันจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลายเป็นหนุ่มฮอตขึ้นมาทันทีเลยค่ะสำหรับ
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
สาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
บอกรักแฟนๆหน่อย
รักนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ สองทุ่มครึ่งครับผม
Life สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเป็นอีกหนึ่งเซตที่จะได้เห็นพระเอกในตำนานและบรรดานางเอกมากฝีมือมาอยู่ในเฟรมเดียวกันแถม
เจอกันครับ
inner ในการโพสของแต่ละคนยังไปสุดเบอร์
ไปไหมโอเค
พี่
ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านสีหน้าท่าทางเบื้องหลังสาวๆแสบขั้นสุดรวมตัวกันแกล้งพระเอกอมตะไม่หยุดก็ทำเอาพี่เคนถึงกับปาดเหงื่อเลยล่ะค่ะ
เจนเนี่ย
ของเรานี่ ไปเมื่อกี้นี้ตลอดเวลาที่ถ่ายเลยก็แม็กดีมากเลยนะดียังไงดีไง